ตัวนั้นมากขึ้นได้หนีบ่ตัวน่ะ
นี่ก็แม่นได้
ร้านแต่ละคน
กับข้าวแลงพี่น้องมาข้าวโพดก็เอาก็โอ้ยอันนี้นะ
ยิงแขวเลย
อ่าข้าวโพดมีอันนะ สามผักมาข้าวโพดจี้บ่ลูกเผา
เขา
เอาอย่างเดียว น้ำยืนนี่เด้อ
กับย่าง ดังงัว
แน่เด้อ
กินข้าวบ่
อาหารธรรมชาติ
สบายดีนะทุก
กินข้าวแลงกัน
ทุยา
เด้อ
ได้วีไลน์
เอาพี่เอาก่อนพี่ทุกอย่าง
สบายดีพี่น้องหลังไม้กินข้าวแลงพี่น้องกับข้าวเฮาก็
ทุยาทุยาทุยา
คือเห็น
โอ้ย
มื้อนี้เนาะหลานชาย
มาเถอะ
กับข้าวเฮา
เห็นแล้วนะ มันกินแล้วกินแล้วกินแล้วเอาไปนั่งกัน คือให้ปูน่ะ
อากาศก็ร้อนนี่รอ
คนนึงว่าปูอยู่ทางนั้น
เดี๋ยวมานั่งด้วยนะ
โอ้
เฮานั่งก็ได้
เอาซ้ายนั่ง
กินก้อนนะนะ
เอากิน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 
มาสุกมา
กายยามเวลากินแล้วได้
กินได้
เจ้าหมูแล้วมันกินข้าว
อืม อืม กิน
ฮะ
บ่กินยาครับ
ยามันนะมันมียา
เนื้อป่า
ปะแล้วน้ำตาครับคุณยำยา
สบายดีพี่น้องกินข้าวแลงพี่น้องอาหารก็คือเห็นนี่แหละมาข้าวโพดก็
นี่คือมันจับ
ลงนอกแล้วหันเด้อ
มีประมาณเนาะ
โอ้ยำแย่กว่าเลย
เอาเลยเอาไป
เผา เผาเผาสุกน
โอ้แต่เวลาจะย่างมัน
นั่นเวลามันนะ
เนาะ
เฮ้ย
เป็นเผา
ใช้บ้างกินได้หรอกบ่แม่ให้
มันยังบ่เฮ็ดเวียกยังวะ
มาให้แพ้
โอ้ยอยู่ห้องดูร้ายเนาะ ร้านบ่จะกินข้าว
เอาให้นะ เดี๋ยวขนาด
เกือบเด้อไม่เป็นเพราะมันจะบอก
นะ
วีถือวีถึงงานจ่อ
เอานี่มันบ่ดอก
บ่ได้บ่อยากหยุดเด้อ
มันหยุดดอก ไปเวลาไปอยู่
ไปอยู่
ตัวยาปลาลุงมั้
ลูกชายก็ได้แสบขนาดพี่น้อง
ดื้อ
ตัวยาตัวยา
ยังโผล่
เออเออดูหน้าผลเอาใส่นะวีน่ะ
ตัวยาตัวยาเนาะตัวยา
ลายจ่ายใช่ไหมบอก
ดื้อโคตรโคตร
ต่อ
อันเอามาดำน้ำหวานแต่ได้อยู่เรือรอ
ขึ้นเตียงปะ
เครื่องกลางไม่น่ากินนอนไม่รับมันทอด
น้ำลงมาเนาะ
ตอนนี้เราก็ลง
ฮอนนี่มัน
แล้วพอจะทำเออ เออ
โอ้ย
เบิ่งน้องว่านะ
กินเขากิน
ร้านมีแต่คนดื้อๆพี่น้องเออ
กินเขากินได้ได้
อ้าวเร็วคือว่าให้มัน พูดตึกแฮ
นี่
มันคนกินของผมมันจะกินพวกนี้เนาะ
กินเลยนะ
อยากสเกา
ต้มหอยต้มเจียว
มีเจ้าคมแม่เนาะแล้วก็
มีเพื่อผมก็
ไม่มีเชื่อผีสำเร็จลง
ใช่ครับพี่
มันเอา
หมด
อ่ะ
ลำหน้ากับบ่มีน้ำพล
มาล้างหันเลยควนลงหันดอก
แต่แต่ผมดู
ดูมีแต่คนดูกลัวนะชาวบ้าน อยู่น้ำน้องน้ำหวยทำมาพี่
อ่าต่อแต่ละให้ไปคำเล่นเนาะ อันไหนก็ได้กินได้
มันล่าได้คนบ่ดูเฮ็ด กาจะมันกายยาว
เพื่อน ไปจากเลยบ่พี่น้อง
น้องนะ
ก็ให้ยังเอาเอาโง่จับก่อน
โอ้ยพี่น้อง
ปะปะ
โอ้ยลม
ลงได้เลย
เอาเอา
ดื้อแท้หมดจาน ยันลงมันแล้ว อืมกินข้าวก่อน อืมตี
เอาเอาไข่มั้ย
เยอะนี่กันนี่เหรอ
นั่นนี่แล้ว
เปลี่ยนกินอยู่
ไอ้เราเป็นกินกระตุกอันตัวนี้เขากิน
เปลี่ยนกินอยู่คำหนึ่งได้ป่ะ แล้วมันกันยืดไปแล้วมันเรียกมันลิ้น เรียกมันลิ้นเลย
อันนี้
เรียกมันลิ้นเนี่ย
มาแม่ลูก
อืมอ๋อแม่ไม่กิน
พ่อเลย
ไม่ได้ย่านเพื่อเหลือนะ
ไปไปไปอยู่เตียงเด้อ
แน่ๆนะ
โทษโทษพี่น้องเอ้ยกินข้าวก็จะมายังอึกกระทึกวุ่นวายอยู่
นอนเดี๋ยวก่อน
ทันเลยร้อยหอ
นอน ผ่าน
เอากุ้ง
หานอน
มีกายก็
โต๊ะของหันเนาะ
มาขู่เขา
เออนอนนี่พี่
ยาขอขู่เขาเด้อ แล้วเติมเล่น นอนโอเค
อย่าพาไอ้เลยเลย
เดินนอนอยู่เด้อนอนหน่อยโอ้ย เออนั่นแหละนอนเออตั้มตั้มตั้มเออนั่นแหละ
กิ่งขนุนนะคะ
ตกผูมา
มันไม่ได้น่องไก่น่องไก่อย่างนั้น ผัก แล้วจะโขนเนาะ
มันจะเก็บ
แล้วก็ก็กินจะกิน
เดี๋ยวหน่อยอ๋อ
คือผักเลยนะ
เดี๋ยวลูก
ขยะอันของควายเก็บแล้วขยะ
โอ้ยนี่
ฮะ
แล้วก็ต้อง ขึ้นก็เออเลย
เอา
เออ
โหลดอยู่เชียงหน่อยเมืองเขา
เจ้าก็จะเอาลงมันที่ผมลงมาน้ำ ไหลลงมาน้
มีปูมันจะลุ่มหัว มันไม่ดิ้น
หน่อยเออจะพายิ่งไปถึงเลย
มันน้องขาพาไปก็หนึ่งเนาะ
มาผูลูกมา
เพราะมันดิ้นได้
บอกเลยหาไอ้ลงครับ
แพ้ขาไอ้ลงยิ่งจะหลุ่มคุยไป
มานอนนี่มามาหลุมนี่มั้ยทำแพ้
ไปแพ้
หอนเราเรื่องวะ
ำฮอดโพดโพ
ตายแล้วบัด
ลง
ไปนี่คุณไป
ลงครับ
เจ็บหมดอันนี้เนาะหนัง
ยาก
มาเตียมาเตียนี่แต่ได้การนี่ได้เนาะ
เป็ดอะไร เดี๋ยว
เฮ็ดอันนี้ได้
จางจางเลย
มาเตี๋ยวหน่อยเป็ดเด้อ
โอ้ยนอนเติมไว้เติมถาไว้เติมเยอะๆแน่เห็นบ่โอ้ย
ไอ้เจี๊ย
อ๋อตก
เออจะมาฮักปุ๊บเออจะจะกิน
มันเก่า
ตายตาย
ก็โคตรมันนะเลยนะ
เอาเนี่ย โอ้ย
เอาทางกูเก่า
เอาเอากับไปทางเลยเนี่ยเป็นมา
แม่เอาไว้กินตัวเก่า
มาพริกนี่ ตามผีขึ้นรถ
ทาง
อืมหมูเขาไปมึงเก่าแล้ว
ก็คือของยาแล้วถ้วย
ปีหน้านี่ไว้คือเก่า
มันเป็นคือเก้าเลยเนาะเป็นก็แล้วจะมีแค่หัวมีไอ้หัวมือ
จะถึงมั้งได้หรือมั้ง
ลงไป หากล่อง
อืม อาหารแห้ง
โอ้ยโอ้ยหลงแล้วกินน้ำพอไว้
แห้งยังว่าผ่าไอ้ลุงดิ้นอยู่หลุมบุญ
อันเนี้ยมันธรรมดานี่กันเนาะ
กยานะ
มันจะหมด
เจ็บจงหูซึก
ไปที่ที่ไปทางอื่นที่เบิ่ม ยันมัดหม้อเยอะเบิ่ม
เดี๋ยวก่อน
ไปให้ไปเอาเจ้าไว้
โอ้ยอีนางอันนี้แห้งมายืนนาเจอวันนี้
พี่น้องก็เริ่มค้านอย่างเงี้ยโอ้โห
เอาเยอะอ่ะ ไปไปไป ไปไป
ไปไปหมู
โยกเอาไปโยกเอาไป
ไปน้ำปู
หลานมันอยากไป
ไป
ไป
น้ำปูปูเอายังน่ะ ไป
ขี้โกงนะ
โยกไปโยกไป
ไปดอก
โยกแล้วยาวแล้ว
แล้วมันก็พาแล้วมันก็มา
พี่มามามากินข้าวกันเดี๋ยว ไม่ได้จุ่มเจอ
สองสอง
บ่อยาก
อ่ะข้าว
มันเป็นเรื่องมันอยาก
อืมเนี่ยมันจะเข้าไปเริ่มอยากไปเริ่ม
ไปแล้ว เอาพี่พี่
ใช่ใช่นั่งตรงนี้
มันจะไป
นั่งตรงกลางพ่อนี่เลย นั่งกลางพ่อ
ข้าวข้าว
เดี๋ยวไปท่ายกันที่ท่าย
พี่เด้อ
โอ้สวนเนาะ
เผ็ดเผ็ดพี่น้องเว้ย
เพชรอะไร
จ้าพี่น้องกับเผ็ด
ข้าว
จักอะไรเพชรจักอะไรห่อนบัด
บ่เข้าห่อนได้บัด ไปเอาอะไร
มือนี้ค่อยไปถือปุ๊บก็มายุ่งมา
กินข้าวโพดมันบ่ได้มันยังหอน ฮะ อยู่คูดบ่
คุณมายุ่ง
หาเรื่องสลี
มันเกี่ยวบ่
แห้งมันจะไม่ไข่เลย เอ้า มากินอีกเขาจะไม่ได้ไปลำไหนได้
มันมีแต่ได้คืนครับ
อบ
กินข้าวยากร้านเช้า
อย่างนี้แหละเอ้ยผัน กลุ่มจะ
กินข้าวอมเนาะ
อืมเอ้ย เอาผันเนาะ อมไว้
บัดนาแควเพิ่นสิบ่ยังพอเลย
อืม
อ่าก็
มันอยู่ตรงนี้ผม แม่ครับผม ง่ายไหม
อืม
อืมลูกลูกนั่นแหละถ้าอย่างถ้าเขาอืม
เปิด
อ๋อไหนก็อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาสิครับต้น
มันไปตำบุ่มนะ ลองเนี้ย
มาที่ไหม
ไปไปเฮ้ย
เนาะ
โอ้ย
โอ้ย
นั่งลงนี่นะลูก
มันได้เป็นขั้นตอนไปแล้วกันมั้งครับ
พระเอกน้อยพระเอกน้อย
อืม
เรือเรือ
เป็นแต่โหน
ข้าว
โอ้ย
นี่ก็หอนใช่ป่ะ
เอาเลย
เขาก็ฮ้อน
ไอตอนโลกอันนี้จะหาเจอเอ็ด
อืมในห้องนี่ก็ นี่ก็ว่าห้องนี้มันอ่อนเฮ้าอันนี้ห้องนี่ก็เอามันเปื่อยเนาะอ่อน
ห่อนอะไรเลย
อ่อน
อ่าก็นะครับจะเดินล่าแล้วพี่น้องกินข้าวก็ไม่ต้องไว้พอที่หนาแล้วพี่น้องเนาะวุ่นวายอยู่
ว่าครับบาย
แต่ก็พี่น้องสบายดี
สบายดีป้าลุง
ร้านกับร้านดื้อเลย